โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่มิตรภาพ สามสิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สอง อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร มีเขตบริการจำนวน สอง หมู่บ้าน คือ บ้านบ่อแกใหญ่ และบ้านบ่อแกน้อย หมู่ สี่ มีผู้บริหารสถานศึกษา คือนางจารุวรรณพิมพ์มีลาย มีครูและบุคลากรจำนวน สิบเอ็ด ท่าน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบสาม คน เป็นนักเรียนอนุบาลจำนวน ยี่สิบเก้า คน และนักเรียนประถมศึกษาจำนวน หกสิบสาม คน โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่มีการบริหารการศึกษา โดยผู้บริหารร่วมกับคณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการให้การศึกษามาพร้อมกับดูแลบุตรหลานให้มีคุณภาพ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ มีความรู้ที่เหมาะสมกับวัย มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่มีความสะอาด สวยงาม ทั้งเขตบริเวณโรงเรียน ต้นไม้ ดอกไม้ ตลอดจนภายในห้องเรียน คณะครูได้จัดการตกแต่งห้องเรียน เพื่อให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ มีการจัดอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอ สวยงาม พร้อมต่อการเรียนการสอน ตามนโยบายโรงเรียนไฉไล ในด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่ได้รับการประเมินจากสำนักงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสกลนคร ให้เป็นสถานศึกษาปลอดภัย และสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยสถานศึกษาได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้เรียนในทุกด้าน ด้านอาคารสถานที่ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร ห้องน้ำต่างๆ ภายในให้มีความปลอดภัย สะอาด สะดวก พร้อมให้นักเรียนใช้งาน ด้วยความมั่นใจ มีการขอความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองในการพัฒนาบริเวณโรงเรียน ในส่วนที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักเรียน มีการร่วมมือกัน มีการติดป้ายเตือนถึงเขตอันตรายต่างๆ ภายในโรงเรียน เช่น สระน้ำโรงเรียน มีการซักซ้อมหนีไฟจากเทศบาลปทุมวาปี เป็นประจำทุกปี มีการจัดการดูแลระบบไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพดี ปลอดภัยอยู่เสมอ ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้จัดจ้างครูผู้สอน เป็นครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน เพื่อให้ครูเพียงพอต่อชั้นเรียนเพื่อคุณภาพผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมีการพัฒนาตามจุดเน้นของกระทรวงและของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสอง โดยการสนับสนุนของท่านผู้อำนวยการในทุกด้าน เช่น ด้านสื่อการสอน การจัดการเรียนการสอนให้ได้ตามมาตรฐานการศึกษาครบทั้งสามมาตรฐาน โรงเรียนมีผลการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีเลิศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ระดับอนุบาลมีผลการพัฒนาเด็กอยู่ในระดับดีคิดเป็นร้อยละร้อย ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์รวมทุกรายวิชาคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ มีผลการอ่านออกเขียนได้ อาร์ ที คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้า มีผล เอ็น ที คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด และมีผล โอเน็ต คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่แปด โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่มิตรภาพ สามสิบหก มุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสกลนครเขตสอง จนกลายเป็นโรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขทุกๆวัน ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่มิตรภาพ สามสิบหก